อีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กี้สาวลาวสิมาแกงหน่อไม้เนาะนี่ก็ข้าวเบื่อพี่น้อง อันนี้ก็น้ำปลาร้าเนาะ อันนี้ก็มีแป้งนัวแล้วก็เกลือหน่อยหนึ่งแล้วก็น้ำตาลเนาะ นี่ก็ ผักสะอมพี่น้อง ผักสะอมแล้วก็ผักขะแยงแล้วก็เห็ดหูหนูเนาะ แล้วก็ ข้าวปูพี่น้อง มืดจักหน่อยเนาะ ข้าวปูแล้วก็ หมักบวบพี่น้อง น้ำยีนางพี่น้อง น้ำยีนาง แกงหน่อไม้พี่น้อง โง่มาครั้งนี้กับหน่อไม้พี่น้อง มีไก่คั้นพร้อมพี่น้อง หมอผลเรียบร้อย เอาข้าวเบื่อลงไปพี่น้อง ข้าวเบื่อกับน้ำยีนาง ทอกน้ำยีนางลงไปพี่น้อง ไม่น้อยเดียวเนาะ ซื้อมายี่สิบห้าบาทพี่น้อง พี่น้องใส่เห็ดหูหนูลงไปพี่น้อง เห็ดหูหนู รอถ่ายมันผดเนาะจังใส่หมกบวบน้องหมอเขาผดใส่หมกบวบลงไปพี่น้อง ใส่หมกบวบ ใส่หูหนูแล้วเนาะแล้วก็หมกบวบแล้วก็ พริกลอพี่น้อง อืม แซ่บๆจ้า รอถ่ายมันผดก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง น้องหมอเขาผดเรียบร้อยเนาะ เขาก็ใส่ชูรสแล้วก็เกลือจักหน่อยแล้วแล้วก็น้ำตาลพี่น้อง ลนเลย ใส่ข้าวปูน้ำพี่น้อง อืม ข้าวปูดำ น้ำปลาร้าพี่น้อง พี่น้องผดผดผดเรียบร้อยพี่น้อง อืมใส่กระปูน้ำพี่น้อง มาพริกลอเห็ดหูหนู ปูพี่น้อง น้ำมีนางเคี้ยวอ่องต้องอยู่ แต่แซ่บเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ใส่ผักกระแยงกับผักขาลงไปพี่น้อง